Denza ดี เก้า คือรถยนต์อเนกประสงค์สุดหรู เอ็ม พี วี ที่พัฒนาขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง BYD และ Mercedes-Benz ซึ่งถือเป็นก้าวใหม่ของนวัตกรรมในโลกของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รถคันนี้ผสมผสานเทคโนโลยี อี วี ขั้นสูงเข้ากับการออกแบบที่หรูหรา มอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมทั้งสำหรับครอบครัวและผู้บริหาร ภายนอกของ Denza ดี เก้า ดูโดดเด่นและสง่างามกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างประณีต พร้อมไฟหน้าเลดที่ออกแบบเฉียบคมให้ความรู้สึกทันสมัยและทรงพลัง ตัวรถมีเส้นสายที่เรียบหรูพร้อมประตูด้านหลังแบบเลื่อนที่ให้ทั้งความสะดวกและสวยงาม ด้วยความยาวกว่า ห้า เมตร ดี เก้า จึงมีความภูมิฐานบนท้องถนนแต่ยังคงความทันสมัยไว้ได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารของ Denza ดี เก้า มอบประสบการณ์ระดับ First Class วัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังนัปป้าไฟตกแต่งแบบ ambient และไม้แท้สร้างบรรยากาศที่หรูหรา จุดเด่นคือเบาะแถวที่สองแบบกัปตันที่สามารถปรับอุณหภูมิ ระบายอากาศและนวดได้แบบครบครันผู้โดยสารด้านหลังยังเพลิดเพลินกับระบบความบันเทิงส่วนตัว จอแสดงผลแบบคู่ตู้เย็นขนาดเล็กและโต๊ะพับเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานเชิงธุรกิจ แผงคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้ว ซึ่งทำงานร่วมกับหน้าจอแสดงข้อมูลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ระบบนี้รองรับคำสั่งเสียงการอัปเดตผ่านระบบออนไลน์ และการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงช่วยเสริมความบันเทิง ขณะที่ระบบปรับอากาศแยกโซนให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านสมรรถนะ Denza ดี เก้า มีทั้งรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วน รุ่นไฟฟ้าติดตั้งแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ที่ทันสมัยมอบระยะทางวิ่งกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ส่วนรุ่นไฮบริดให้ความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งพลังงานไฟฟ้าและน้ำมัน ในการขับขี่จริง Denza ดี เก้า มอบประสบการณ์ที่เงียบนุ่มนวลและมั่นใจระบบช่วงล่างขั้นสูงช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดี ขณะที่มอเตอร์ไฟฟ้ามอบแรงบิดทันทีเพื่อการเร่งที่รวดเร็ว พร้อมด้วยระบบช่วยขับขี่อย่าง Cruise Control แบบปรับความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านสิ่งแวดล้อม ดี เก้า ถือเป็นก้าวสำคัญของการเดินทางสู่การขับเคลื่อนอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิดการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ที่หันมาสนใจพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกเดินทางไกล Denza ดี เก้า ก็พร้อมมอบความสมดุลของพื้นที่